โดยสบายดี
สบายดี
<laughs> เปิดภาพมาเมื่อนี้กันนำพา เอฟ ซี มาหาสาวโสดหน้าใหม่อีกคือเก่าเนาะทุกคน อ่า ก่อนอื่นขออนุญาตถามชื่อนะ ชื่อว่าจังได
ซื้อฟ้า
น้ำฟ้า
ซื้อฟ้าฟ้าซื่อๆ
ฟ้าซื่อๆโอ้ <laughs> ตอนนี้อายุจักปีแล้วตอน
อายุหากะซาวปี
สาวปี อืม ที่ผ่านมานี่เคยแต่งงานแล้วบ่
ยัง <laughs> อายุยังน้อยอยู่
<laughs> เออว่าบ่ได้แล้วผู้บางคนก็สาวปีก็เป็นไม่ห่างแล้วก็มีเอง
เนาะ เขาเอาแต่แบบว่าจะอายุสิบห้าสิบหก
<laughs> เคยเข้าโรงเรียนอยู่บ่ที่ผ่านมากะ
เอาเรียนจบแล้วจบมเจ็ด
โอ้จบมเจ็ดเรียบร้อย อืม อืม ถือว่าบ่มีปัญหาในการแชทการไลน์เนาะ
อืม
บ่ได้ไปเรียนต่อ
อืม
<laughs> เป็นไง
แบบ บ่บ่บ่ค่อยมีอันขึ้นในปานใดหั้นนะ
อ่า
<laughs> แล้วก็แบบเฮาตัวเราเองก็บ่อยากให้อยากอยากแบบอยากหาเงินก่อน
จะหาเงินก่อน แบบเคยเห็นหมู่ที่แบบเรียนจบมาบ่ แล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกประมาณ
โอ้ยยกตัวอย่างเอื้อยเฮา
โอ
เอื้อย้เฮาเราเรียนจบจบอันมขวิชาชีพจบแล้วไปทำงานอยู่ไทยทำงานอยู่ไทยมาบ่รอดแล้วก็ไปเฮ็ดเฮ็ดโรงงานอยู่ขนม
อืม
ก็สามว่าเรียนเรียนซื่อๆบ่มีความหมาย
<laughs>
<laughs> เฮาก็เลยเห็นเอื้อยเฮาแล้วเขาตัดสินใจบ่ไปเรียนซะ
โอ้เลยเลยแล้วมีแผนสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสบ่น่ะ
บ่มีเพราะว่าเฮาเปิดร้านเฮ็ดเล็บเด้
โอ
เล็บอยู่ร้าน
้จะ หาเฮ็ดร้านเสริมสวย
เฮ็ด แม่นเฮาเปิดร้านกับน้าสาวเฮาร้านน่ะร้านน้าสาวเฮาแต่ว่าแบบเฮาไปเฮ็ดเล็บเสริมหั้นนะไปเรียนเฮ็ดเล็บแล้วมาเปิดร้านกับน้าสาว
เป็นของตัวเองบ่ เออ อืม อืมอืมอืมก็คือว่าอัน มาเฮ็ดเล็บนำห้านน่ะสาวเนาะ
โดย
อืม ตั้งแต่ออกโรงเรียนมายังบ่เคยไปหาเงินฝั่งไทยจักเทื่อบ่
บ่เคยจะเคยมีแต่แบบไปหลินไปเที่ยวไปเที่ยวก็บ่ได้ไกลดอกไปมุก มุกดาหาร
อืม ไปงานเทศกาลบ่หรือว่าไปเที่ยวซื่อ
บ่มีแต่แบบเอื้อยอ้ายไปแล้วก็ไปนำแบบเขาไปซื้อเครื่องซื้อของหั้นนะ
ๆโอ
เขาก็พาไปเที่ยวไปหลิน
้ เลยเลย
ก็บ่ได้ไปเที่ยวแล้วบ่ได้ซื้อเครื่องซื้อมาไปเที่ยวไปหลินแบบโลตอกโลตัสอย่างเงี้ยหั้นนะ
เออไปเบิ่งเนาะ
แม่น
<laughs> ภาษาบ้านเฮาไปเบิ่งเนาะ
แม่น
คันคันไปเที่ยวนี่แม่นมีเงินช้อปปิ้งหลายๆเนาะ
ไปเที่ยวต้องได้ค้างคืนสองคืนสามคืนพู้นแหละ
อันนี้ไปกลับบ่
แม่นไปกลับ
อืม ไปน้ำเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม คือมื้อนี้นี่ออกมาเปิดใจวะ
<laughs> เปิดใจหาคนคุย
<laughs> เปิดใจหาคนคุย อืม คุยคุยโดนบ่จังสีเลื่อนสถานะมาเป็นแฟน
ก็เบิ่งตามตัวจริงก่อน
อืม
<laughs> ให้รู้ก่อน
เออ คุยครั้งนี้นี่มีสเปคตั้งไว้บ่
บ่มีสเปกขอแบบอยู่นำแล้วสบายใจเว้านำแล้วสบายใจ
เออ แล้วแบบเอาอายุประมาณจักปีกะวะ
สำหรับเราบ่
แม่น
มักคนมีอายุแหน่หน่อยหนึ่ง
เลย
ประมาณสามสิบขึ้น
สามสิบขึ้นเนาะ
ซาวปลายก็ได้
เอาประมาณสาหาเนาะ
<laughs> แม่น
อืมเพราะว่าเจ้าก็สาวแล้ว เอาผู้บ่าวเอากะประมาณสาวหาขึ้นไปหาจักปี
ก็ประมาณสี่ห้าสิบก็ได้
อืม เอาประมาณสี่ห้าสิบเนาะอืม มีสเปคตั้งไว้อยู่บ่มักแบบใดสเปค
สำหรับเราหาได้เบิด
สูงต่ำดำขาวได้เบิด
สเปกเราบ่มี <laughs>
<laughs> อ่าลาวไทยหรือว่า
แบบ ไผเฮ็ดให้เราแบบสบายใจเฮ็ดให้เรารู้สึกดีนำเราก็แบบเอออยู่นำได้
อืม ลาวไทยหรือว่าต่างประเทศนี่ก็มีสิทธิ์เบิดบ่
ได้เบิด
นะ <laughs> เอ้อเพิ่นเป็นคนใจกว้างเนาะทุกคนบ่มีสเปค มีแต่แบบใดก็ได้ ขอเพียงอยู่แล้วและสบายใจ อืม เป็นพ่อห้างนางหมายก็รับได้บ่
ได้
รับได้เนาะ <laughs> อ่า มีสิทธิ์มีโอกาสเบิดเนาะ
โดย
อืม และมีช่องทางติดต่ออยู่บ่ทางเจ้า
เฟซ LINE แล้วก็ WhatsApp
โอ้สะดวกให้เบิดสามทางเลย
เพราะว่าบ่มีหยังปิดบังเดะ
อืม
ได้เบิด
อืม เป็นคนที่ว่า เปิดเปิดเบิดเลยเนาะ อ่า เปิดให้ทางเบอร์แล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก ทางไลน์อืม ขอโทษด้วยที่ถาม มีอ้ายกับน้องคิงจักคนจ้ะ
มีสองคน
มีสองคน
มีเอื้อยแล้วก็มีเรา เอื้อยหาสร้างครอบครัวออกเรือนแล้ว
เออ
มีแต่เราอยู่กับพ่อแม่
อืมอืม ไอ้พ่อแม่นี่ก็ยังบ่สองบ่
แม่น
เออ อาชีพหลักอยู่เฮือนเฮ็ดหยัง เฮ็ดนาบ่หรือว่าแนวใด
อีพ่ออีแม่ฮะ บ่ นาหาบ่ได้เฮ็ดแหละ นาหาแต่เก่าหาเฮ็ดอยู่
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หาแปลงเป็นสวนแหละเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผัก
โอ้ แปรรูปเป็นบ่อนเลี้ยงสัตว์บัดนี้
แม่น
<laughs>
เฮ็ดเป็นสวน
เป็นสวน
อีพ่ออีแม่ก็ขายเครื่องอยู่ตลาด
เออ เฮ็ดเวียกค้าขายเนาะ
หากแต่ว่าอีแม่หาเลาอยู่ท่าแขก พ่อเราอยู่เซโนเลาขายเครื่องตลาดเซโน แม่หาอยู่ขายเครื่องตลาดท่าแขก
เอ้า อยู่คนละแขวงเลย บัดเพิ่นสิมานอนนำกันได้จ้ะ
<laughs> ก็เที่ยวมาหากันเดือนหนึ่งสองสามเทื่อ
เออ
แล้วก็มาหลิ้นอยู่ก็มาดุอยู่
อืม เที่ยวไปเที่ยวมาคันเป็นเมืองไทยก็เป็นคนละจังหวัดเนาะ
แม่น
<laughs>
มันก็บ่ได้ไกลนะท่าแขกหาเซโน
เออ พอเที่ยวดูเลยเนาะ
<laughs> แม่น
ลืมเลย จะเป็นลูกครึ่งเนาะ ลูกครึ่งสวรรค์เนาะ ลูกครึ่งสวรรค์กับแขวงขมวน ภาษาอังกฤษก็เว้าได้อยู่บ่
ภาษาอังกฤษบ่
แม่น
บ่ได้ก็พอพอแบบเบิ่งออกฟังออกอยู่แต่ว่าแบบ
อื ม
ก็บ่บ่ค่อยเก่งเพราะว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้อันใส่ใจทางอังกฤษตอนเรียน
ส่งคืนอาจารย์เบิ่นเนาะ
เข้าหัวใจออกหัวขวา
<laughs> เออพอได้แต่ no bye bye
No yet
<laughs> thank you เนาะ I love you แล้วจื่อก่อนหมู่เนาะ
แม่น
เรียนภาษาอังกฤษนี่จื่อก่อนหมู่เลยซาข่อยแล้ววะ I love you เลยมันจื่อก่อนหมู่แล้ว <laughs> ทางเจ้าเองนี่ก็แต่งกินเป็นอยู่บ่
ก็พอได้อยู่แต่ว่าบ่บ่ค่อยเป็นปานใดแบบได้แบบอาหารพื้นบ้านเราสำหรับอาหารแบบทางบ้านเราหั้นนะ
อ่า อ่า อาหารแบบครอบครัวเขาเคยกิน ประมาณนี้เนาะแกงหน่อไม้ก็ได้อยู่บ่
ได้อันนั้นได้ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
อ่า แนวกินเรื่อยเนาะ
<laughs> แนวมัก
<laughs> อืม กูมือนี่นี่แม่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ห้านเล็บเนาะ
อืม
ได้จักเดือนแล้วเฮ็ดอยู่
เราอะบ่เปิดร้านนะประมาณได้ประมาณสามสี่เดือนแหละ
แม่ อืม ที่ผ่านมานี่บ่เคยมีผู้บ่าวเข้ามาจีบบ่
ถามว่าเคยบ่ก็เคยลม ก็มีอยู่แต่บ่ แบบคบแล้วก็เลิกคบแล้วก็เลิกมันไปกันบ่ได้นะบ่เข้าใจกัน
อ๋อ
ก็เลยอยากมาลองเปิดใจเบิ่งว่าเทื่อมันหาคนคุยแบบเข้าใจกัน
อืม แล้วมีแรงบันดาลใจในใดคือเฮ็ดให้เฮาอยากคบคนรุ่นใหญ่
อยากลองเบิ่ง <laughs> แม่น
แบบคือสิอบอุ่นประมาณนี้บ่
<laughs> อยากลองเบิ่งว่าฟีลมันสิเป็นแนวใดนะ
อืม
เพราะว่าสิบ่บ่บ่เคยคบกับผู้บ่าวรุ่นใหญ่จักเทื่อ
เออมีแต่รุ่นซ้ำกัน
ไม่ได้อยากอยากลองเบิ่งว่าเพิ่นสิแบบเอาใจเราแบบจะนะ take care ดูแลได้บ่ แบบ <laughs> เห็นเราสบายใจบ่
อืม ประมาณนี้เนาะ
ส่วนหลายก็มีแต่คบแบบรุ่นเดียวกันแล้วหรือว่ารุ่นอ้ายประมาณปีหนึ่งสองปี
อืม เคยเห็นแล้วว่าใน TikTok ในอย่างอะเนาะ อันคน เมียหนุ่มๆเลยผัวบะผัวแล้วมีอายุอะนะ เวลาเบิ่งน่ะยิ้มไปนำได้ข่อยก็
รุ่นหลาน
<laughs> คือมีความสุขอีหยังเนาะช่วงที่แบบอบอุ่น และสมมุติว่าเพิ่นอยากมายื้อยามถามข่าวมาเยี่ยมมายามฮอดเฮือนมาได้บ่
ได้ยินดีต้อนรับ
อ่า ถ้าทางว่าเพิ่นอยากให้ไป ลิ้นหาอยู่มุกดาหารได้จะไปได้บ่
ไปได้แต่ก็ต้องบอกอีพ่ออีแม่ก่อน
โอ
พร้อมก่อ้น
ไปคนเดียวบ่หรือสิเอาหมู่ไปนำ
ก็ต้องหาคนไปนำไปคนเดียวเขาไปบ่ถึง <laughs> เพราะว่ามันบ่เคยไปเคยไปกับแต่ละเทื่อก็ไปกับอ้ายกับเอื้อย
ยันหลงเนาะ
แม่น
อ่าบ่แม่นว่าย่านเพิ่นเฮ็ดละโลละเลยันหลงเนาะ
แม่นย้านหลงบ่รู้เดะซะประเทศเพิ่น
แหม่จักย่าน อันนั้นอันนี้จักย่านตำรวจตำรวจอีกเนาะ เป็นพ่อพระแว่ <laughs> เออ มักไปดินไปเที่ยวกลางคืนอยู่บ่เจ้ากะ
ก็ไปอยู่แต่ว่าบ่บ่ค่อยดุปานใด
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งสองสามเทื่อแบบนี้หั้นนะ
อืม หมู่เดียวกันส่วนหลายนี่เอาลูกเอาผัวบ่บ่หรือว่ายังโสด
โอ้ยเอาผัวไปแล้วเอาผัวแล้วก็ไปไทย
อ่า
อยู่นำกันเดี๋ยวนี้แต่สองคนอยู่กับหมู่
หมู่นะ
หมู่ก็ไปเวียก ก็บ่ได้ค่อยไปไส
อืม ก็เลยมันบ่ครบหมู่เนาะหมู่แยกย้ายกันหมดละ ตัวเองก็เลยอยากคบเบิ่งก่อนบัด <laughs> เออ เออ ก็มี มีอย่างอยากฝากถึงหนุ่มๆที่สิเข้ามาหาอยู่บ่
ก็
อยากได้ คนจริงใจบ่บ่อยากให้เขามาตัวบ่อหยังว่าประมาณนี้นะ
แม่นบ่อยากให้มาตั๋วมาต้มกัน <laughs> บ่เอาได้อว่าแบบมาลมซื่อๆแล้วก็ไปลมซื่อๆแล้วก็ไปอยากให้อยู่นำกันโดนๆลองลมกันเบิ่ง
<laughs> อืม คันบ่มักบ่ฮักก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนได้บ่
บ่ แม่นเป็นอ้ายเอื้อน้อง
อืม ทางเจ้าเองนี่สะดวกตอบแชทสะดวกคุยอยู่บ่
สะดวก
สะดวก อ่าคันกลางเว้นนี่เด้จ้ะ
ก็
พอได้อยู่บ่หรือว่าจ้ะ
ก็ได้อยู่เท่าแต่ว่าถ้าถ้าเวลาแบบ
บ่มีลูกค้าบ่
แบบเราคาเวียกแม่นมีลูกค้าก็บอกบอกเอาก็ได้แบบถ้าเลิกเวียกแล้วก็แชตนำ
เขาเวียกนี่จักโมงหาจักโมง
ก็แล้วแต่บางมื้อบางมื้อก็เช้าบางมื้อก็แปดเก้าโมงบางมื้อก็เที่ยง เลิกก็
อืม
ห้าหกโมงมันก็บ่แม่นว่าเวียกแบบเฮ็ดนำเพิ่นอันนี้มันเป็นร้านเราเองร้านน้าสาวเราเองหั้นนะ
อืมมันบ่แม่นถึงขั้นว่าเจ้านายกับลูกจ้างนะเนาะ
บ่แม่น
<laughs> เออแบบพี่
ก็ส่ำว่าร้านเราพอแต่ว่าแบบ เฮ็ดเล็บหาเราเฮ็ดเองเอาเงินเองแต่ว่า ต้องได้เสียค่าไฟค่านั่นค่านี่สอนน้าสาวแชร์กันแบบนี้หั้นนะ
อื
บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเอาเงินให้เพิ่นแล้วเพิ่นเอาเงินเดือนให้เราได้เฮ็ดหาเราเอาเองเงินนะ
ม โอ้ เออเจ้าไปเฮ็ดเอาเงินเองอันนี้เนาะ
แม่น
เอา ถือว่ามื้อใดเจ้าเมื่อยเจ้าหงุดหงิดก็บ่ลงก็ได้
บ่เปิด <laughs> แล้วแต่อารมณ์
เนาะพอมันชิดขึ้นอยู่กับเจ้าเอง
แม่น
อืมขึ้นว่าเจ้าไปเป็นลูกน้องเพิ่นบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
อืมเจ้าเฮ็ดเองหลายก็ได้หลาย
แม่น
อ่า
หากส่วนหลายหาบ่เฮ็ดเล็บเจลหาบางมื้อมันบ่ต่ำหับหลายสุดก็ประมาณสามสี่คนต่อมื้อแหละเพราะว่ามันต้องใช้เวลาโดนเฮ็ดเล็บนะ
อืมเฮียนบ่ตะกี้
เฮียนเฮ็ดเล็บนี่
แม่น
แม่นเฮียน
เอา เฮียนอยู่แถวบ้านเขาเนี่ย
แม่นเฮียนหาเอ้ยปุกกี้นี่เด้
เอ
ตอนเราเรียนนี่
อ วันนี้เป็นแล้วก็มาเห็นห้านเองเนาะ
แม่น
ทางว่ามีผู้ใหญ่อยากลงทุนเปิดห้านให้อีกแห่งดีบ่
แฮ่งดีเลย
อ่า
<laughs> ยินดี
อยาก เลย
ยินดีต้อนรับ
อยากได้เครื่องหลายขึ้นกว่าเก่าอีกบ่
อยากได้เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังก็ยังบ่ครบปานใด
ยังขาดยัง ยังขาดยังอยู่ในห้าน
ก็หลายอย่างอยู่
หลายอย่างจ้ะ ประเภทใดเนี่ยกะวะ
ก็อุปกรณ์เฮ็ดเล็บหั้นมันหลายอย่างเดะมันมีทั้งเบสท็อปอิหยังเจลปอกเจลปั้นอิหยังแยงหลายอยู่
เออ อ่าอ่าอ่า คันสินับนี่บ่เว้าเนาะ
อืมบ่เว้า แต่ว่าแบบเฮ็ดอันใดอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปก่อนนะบ่มีลูกค้าอยากต้องการแบบนี้ก็เออบ่มีแล้วลูกค้าแบบเออเอาแบบนี้เอา
อืม อืมก็แบบนั้นเนาะ
ต้องใช้เวลาหาสร้างโตก่อนจึงแบบ จึงมีครบคือเขา
เออ
ยังเป็นหานน้อยๆอยู่
เออเลย อ่า คันเอานี่สิเอาสู้บ่หรือไปอยู่น้ำเขา
เอา
เอามาอยู่เฮือนเจ้าเองบ่หรือสิไปอยู่เฮือนผัว
ในใจก็อยากให้มาอยู่พี่เลย
เออ
แต่ว่าสมมุติว่า ทางพุ่นหามีเวียกมีงานมีธุรกิจอิหยังแบบให้ไปอยู่นำก็ ก็น่าจะได้อยู่ เพราะว่าทางนี้ก็ อีพ่ออีแม่ก็มีคนอยู่นำแหน่ เพิ่นก็บ่เหงาดอก
อืม ว่าง่ายๆก็คือคันทางสามีเฮาเพิ่นมีธุรกิจเป็นหลักเป็นแหล่งเฮาก็สามารถไปอยู่นำเพิ่นได้เนาะ
แม่น
อืมยามกินฮอดอีพ่ออีแม่ก็มายาม
แม่นมายามเอา
<laughs> อ่า เคยไปเที่ยวไกลชุดอีฮอดไสฮอดบ่เวียงจันทน์
ฮอดเคยไปอยู่เวียง
อื ม
แต่ว่าทางใต้นี่บ่เคยไป
ปากเซยังบ่เคยไป
บ่เคยไป ก็อยากลองไปอยู่
โอ้ ไปฮอดเวียง งานบุญธาตุหลวงแน่เนาะ
แม่น
<laughs> ก็โอเคสำหรับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไร <laughs> ก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เนาะถ้าไว้ได้ช่องทางติดต่อก็ทักมาเนาะนะ
โดย
เลยก็ไว้พ้อกันใหม่อีกมื้อหน้าเนาะเออลืมถามค่าดองค่าดองแพงบ่
โดย ค่าดองบ่
เลย
ประมาณห้าสิบล้านก็ได้
เออห้าสิบล้านคำจากบาท
คำเอาบาทหนึ่งก็พอ
เอา
บ่เอาหลายก็แค่จินใจ
งัว งัวตัวหนึ่งบ่ พอได้ขาให้แขกกินบ่
แม่นสองโตก็ดี
<laughs> สองตัวก็ดีเนาะ <laughs> พอสิได้ให้ชาวบ้านว่าโอ้เราได้ผัวฝั่งไทยเนาะ
แม่น
อ่าอาหารเรากินเรือเยอะแยะเลยว่าแล้วเนาะ <laughs> โอ้ขดองเพิ่นห้าสิบล้านทุกคนไอ้คำบาทหนึ่งงัว ตัวหนึ่งหรือสองตัวก็ได้เพิ่นน่ะก็สำนั่นก็โอเคเนาะ ขอเพียงแต่หักเฮาและจริงใจต่อเฮา
เบิ่งแยงเราได้
โอ้ โดยโดยก็โอเคใช่ทุกคนนะ ก็ไว้พ้อกันใหม่อีกมื้อหน้าเนาะนางเนาะ
โดย
โดยสำหรับมื้อนี้ก็สบายด
สวัสีดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย